ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ก็คือช่องเซเรน และครั้งนี้เราอยู่กับเกม Vanguard Zero นี่ครับผมนะ ในครั้งนี้เราก็จะมารีวิวผมนะชุดการ์ดที่มาพร้อมกับการ์ดประเด็นนี้ผมนะก็คือชุด Fighter Collection เองครับผมนะ หรือก็คือชุดG401 นั่นเองครับผมนะ ของภาคจีนั่นเองผม ซึ่งเราก็จะมา รีวิวผมนะการ์ดในชุดนี้ผมว่าก็มี skill อะไรกันบ้างครับผมนะ ซึ่งก่อนในการเปิดครั้งนี้ผมนะก็สามารถใช้ ซองของผมที่ได้จากการทำกิจกรรมของผมนะได้มาเปิดได้ หรือว่าจะเปิดโดยใช้เพชรก็ได้ผมนะแต่ก็ต้องใช้400เพชรเองผมนะต่อการเปิด1ซองนี่ผมเอง ซึ่งทุกซองมันก็จะการันตีแล้วผมเป็น triple rare หรือสูงกว่านี่เอง1ใบเองครับผมนะ ซึ่งก็ในชุดก็จะมีพวกนะผมนะ double rare ผมนะก็จะเป็นพวก PG ผมนะแล้วก็ทิ้งท้ายของเรียกว่า ทุก clan เลยเองผมนะ ซึ่งก็เรียกว่าดีมากผมนะก็เอามาช่วยเสริมว่าเรียกว่า clan บาง clan ผมที่ยังไม่มีทิ้งท้ายหรือว่า การ์ดเกซีผมนะ ซึ่งก็สิ่งนี้เอามาเสริมผมให้สามารถนำมาสู้กันได้เองผมนะซึ่งก็ด้วยความที่มันการันตีที่แรงเองผมนะผมก็แนะนำให้เปิดทีละน้อยๆเองผมนะ โอ้โหเปิดละทีละ2-3 ซองอย่างนี้พอผม พอได้การ์ดที่เราต้องการแล้วก็ reset บล็อกเลยผมนะเพราะว่าเรียกว่าการ์ดบางใบมันก็ต้องใช้เรียกว่าการ์ดที่ชื่อเหมือนตัวเองผมในการใช้งาน skill เองผมนะ ที่จะเราสามารถใช้งาน skill ได้เลยต้องหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนเองผมนะ อย่างพวก GR อย่างนี้ผมนะ ซึ่งเรามาเริ่มรีวิวที่ใบแรกเลยผมนะ เป็น KC ของออร์เคิลแทงของผมนะก็เป็นสายของ Tsukuyomi นั่นเองครับผมนะ สาย Tsukuyomi นั่นเองผมนะที่คนชอบเอาไปเป็น farming กันนั่นเองครับผมนะ <laughs> ก็มีชื่อว่า Moonlight Deity Who Governs Night ครับผมนะ Tsukuyomi นี่ครับผมนะก็มี skill ผมใน turn ผมนะ ก็ถ้า heart เป็น Tsukuyomi ครับผมนะก็จี Persona Blast ก็คือหงายชื่อเองก็คือผมได้เองครับผมนะ แล้วก็นำการ์ดที่ชื่อ Tsukuyomi หนึ่งใบผมจากมือเข้า soul แล้วก็ดูการ์ด5ใบผมนะนำการ์ด2ใบขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือก็เรียงไว้ใต้กองนี้ผม แต่ผมก็เป็น KC ของโคพาดินนี่ผมนะเป็นของไซเอเซลนี่ผมนะ กับ Absolution ผมนะ Lion King Mithril Ezel เองผมนะ ก็มี skill ผมในขั้น turn ผมนะถ้า heart เป็น Ezel ผมนะก็ counter blast หนึ่งก็ G Persona Blast ผมนะเอาลอกการ์ดทุกใบเองผมนะ แล้วก็ดูการ์ด5ใบบนสุดของผมนะแล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบลงสนามแล้วก็ ตัวเองกับการ์ดที่ลงผมได้รับพลังพื้นฐานของการ์ดนั้นเองครับผมนะ ซึ่งก่อนถ้าการ์ดที่ลงมามีพลัง10,000ครับผมนะ ตัวเอเซลเองกับการ์ดที่ลงมาก็ได้พลังบวก10,000เองครับผมนะ ซึ่งก็มาไปผมก็เป็นเรียกว่าเกซีของแคนแคโร่เองผมนะ ก็เรียกว่าใช้ Overlord ก็คงได้นะผมนะ แต่ว่ามันก็เอามาใช้กับสายอื่นได้แต่ก็ต้อง ใช้กับสายเองผมนะ ซึ่งก็ มีชื่อว่า Supreme Heavenly Emperor Dragon ผมนะ Dragonic Overlord the Ace นั่นเองผมนะ นี่ก็โอ้ ชื่อยาวผมนะเลยใช้ฟอนต์เล็กหน่อย <laughs> ก็มี GB 2ผมคาร์บัส2ผมนะ แล้วก็ G Persona Blast ครับผมนะแล้วก็ได้รับหนึ่งครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถผมนะจนจบ turn ในครั้ง turn นะผมนะ จบการสู้ที่อันนี้โจมตีผมนะ ก็ทิ้งการ์ดมือ2ใบผมนะ การได้ทิ้งหนึ่งนั้นต้องมี Overlord ด้วยเองผมนะ แล้วก็ stand ครับผมนะแล้วก็จุดการ์ดหนึ่งใบพลังบวก5,000เองผมนะ ซึ่งก็ไม่ต้องขอหาติด Overlord ผมนะก็สามารถใส่กับสายอื่นได้อย่างสายเบสบัตเตอร์อย่างเงี้ยผมนะถ้าเกิดใช้ก็ต้องแต่ก็ต้องทิ้งการ์ดที่มีชื่อ Overlord ด้วยเองครับผมนะ ก็เลยก็อาจถ้าเกิดใช้กับสายเบสมาสเตอร์ก็อาจจะต้องใส่การ์ดติด Overlord ใน deck นี่ครับผมนะ ต่อไปผมก็เป็นเรียกว่าของ JC ของ Link Joker นี่ครับผมนะสายแกนิออสนี่ครับผมนะกับ Death Star-vader Omega Loop Glendios นี่ครับผมนะ ก็มีผมนะ หนึ่งครั้ง turn ครับผมนะถ้า heart เป็นแกนิออสผมนะก็ counter blast 2ครับผมนะจีโพสนาบัสแล้วก็ได้ความสามารถนะผมนะ2ความสามารถเองผมนะ จนจบ turn นะผมนะ ตามแต่ละ rear guard reverse ของเราครับผมนะฝ่ายตรงข้าม นำการ์ดบนสุดของ deck ครับผมนะลงมา ล็อกครับผมนะนั่นเอง และ skill 2ของผมนะถ้าเกิดเรามี5 dam ครับผมนะหรือมากกว่านี่ครับผมนะ แล้วก็ rear guard ที่ถูกล็อกของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดจะไม่ล็อกได้จนจบ turn อีกครั้งเลยผมนะ ก็คือ Omega Lock นั่นเองครับผม ซึ่งผมว่าสายแกนิออสก็ยังคงยังเล่นยากอยู่ผมนะ ก็ด้วยมีการมาของเรียกว่าเฮาดิกพิทยาเองผมนะซึ่งก็สามารถปลดล็อกได้เองผม ซึ่งเลยทำให้สายนี้ก็เล่นยากไปอีกหนึ่งผมแล้วก็ต่อไปผมก็เป็นของเกียวโคนี่ครับผมนะ กับ Interdimensional ของ Dragon Epoch-maker Dragon นะผมนะ ก็ skill ผมโจมตีไม่กาผมนะก็บริการหนึ่งใบผมนะแล้วก็ call การ์ดเกรด3จาก deck ลงมาผมนะ แล้วก็จนจบ turn ผมนะนำการ์ดนั้นก็กลับเข้าใต้กองผมนะแล้วก็นำการ์ดที่ถูกบายผมของช่อง rear guard เองครับผม ก็เรียกว่าก็เอามาสไตล์แรกได้ผมนะเอามาช่วยเพิ่มการตีได้เองผม แต่ผมก็เป็นของคอฟอร์สผมนะสายเมสตอมเองผมนะ กับบูสตอมดักกอนมาเชลดักกอนนะผมนะ กับแอดมิโลเมสตอม คือผมไม่โจมตีผมนะใส่ vanguard ถ้าเป็นการตีครั้งที่4หรือมากกว่าใน turn นั้นนะผมนะ แล้วก็ถ้า heart เป็นเมสตอมผมนะก็ counter blast หนึ่ง แล้วก็เลือกการย้ายใน G zone ไปไหนก็ได้ผมนะแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก ในการฝั่งตรงข้าม1ใบผมนะตามจำนวน ตัวเองครับผมที่ไงน่าจะตี G soul ผมแล้วก็ retire ผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดมี Maelstrom ใน soul ด้วยก็บวก1 critical เองผมนะ ถ้าเกิด Maelstrom ที่เป็น heart นี่ ไม่นับว่าเป็น soul นะครับผมนะ heart ไม่นับว่าเป็น soul ต้องมี Maelstrom อย่างน้อยอีกใบหนึ่งใน soul เองผมนะแล้วผมก็เป็น Holy Dragon Religious Soul Saver Dragon เองผมนะ ก่อนเลยว่าก็เอามาซับสายของ Buster เองครับผมนะ ก่อนในครั้ง turn ของผมนะถ้า heart เป็น Buster ผมนะจีพัฒนาบาร์ผมนะเทศการของคุณ3ใบบวก5,000จนจบ turn แล้วก็ถ้ามี การ์ดใน soul ผมที่เป็น Buster หรือมากกว่าอะไรเงี้ยผมนะก็บวก1ที่เข้าในผมนะ เอามาช่วยเสริมได้ผมนะของสาย Buster เลยผมนะ ก็เราก็จะเอามาเล่นกับมาสตี้ลอร์ด Buster เลยผมนะ ผมก็เป็น Holy Dragon ผม Sanctuary Guard Regalia นี่ผมนะ ก็มี skill ช่อง ถ้าเกิด heart เป็น Regalia ผมนะก็ในการในแถวหน้าผมบวกพลัง3,000ตามจำนวนเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่านี่ผมนะ ก็เอามาเป็นเรียกว่าซับไซของ Sanctuary Guard Dragon เองผมนะ แต่ผมก็เป็นเกซีของ Shadow Paladin ครับผมนะ True Revenger Dragruler Revenant ครับผมนะ ก่อนข้าง turn ครับผมนะ ถ้า heart เป็น Revenger ผมนะ retire rear guard คูณ1ใบผมนะแล้วก็ call การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าที่มีชื่อ Revenger ผมจาก deck บวกพลัง3,000จบ turn เองผม ก็เรียกว่าก็เอามาช่วยเอาเปลี่ยนบอร์ดได้เองผมนะนี่ก็ skill retire ก็ไม่ขอ retire ชื่อ Revenger ผมนะก็จะ เอามาเปลี่ยนสนามได้เองผมนะ ก็เป็นของสายเจวิเทอร์ผมนะกับ Holy Celestial Mikhael นี่ผมนะ ก็เป็นครั้ง turn ผมนะถ้า heart เป็น Celestial ผมนะก็ counter blast หนึ่งดูการ์ดสามใบบนสุดนะผมนะจาก deck แล้วก็นำกันเข้า damage zone นะผมนะ แล้วก็เรียกการ์ดจาก damage zone ของคุณนะผมนะ แล้ว call การ์ดนั้นผมบวกพลัง5,000จน turn เองผมนะ ก็ถ้า call การ์ดนะผมนะก็ความหน้าการ์ดนั้นนะผมนะ แล้วก็ถ้าการ์ดได้เข้าสู่ damage zone ของคุณนะผมนะ แล้วก็ถ้ามีชื่อเหมือนกันก็บวก1 critical เองผม Holy Seraph Uriel ผมนะ ก็ไม่โจมตีฮิตไม่กาผมนะเปิดดูการ์ด3ใบนี่เองผมนะ นำ1ใบลง damage zone ผมนะแล้วก็เลือกจาก damage zone 1ใบ call ช่อง rear guard แล้วบวก2,000จบ turn เองผมนะ แล้วก็ นำการ์ดนะผมนะจาก damage zone ลงในจากความหน้าเองผม ก็เป็น เจสิตครับผมนะ ก็เอามาเสริมสายเลกาเลียได้นี่ผมนะสายสมบัติสวรรค์ ก็ Sacred Flame Ultimate Regalia Demeter เมื่อโจมตี vanguard ผมนะ แต่แฮป heart เป็นเลกาเลียผมนะก็ counter blast 1 soul charge 3 counter charge 1ตามจำนวน heart นั่นเองผม ถ้าเกิด heart บี2ใบผมนะก็ soul charge 6 counter charge 2นี่ผมนะแต่ผมก็เป็นของทัชจิเซนี่ผมนะ Super Ancient Dragon Pearly Titan นี่ผมนะ ก็มี skill ที่ช่อง vanguard ผมนะ ก็เมื่อลง ถ้าเกิด heart เป็น Ancient Dragon ผมนะ ก็ เลือกการ์ดจากมือคนหนึ่งผมนะ ลงแล้วก็เลือกการ์ดของ แล้วก็เลือกการ์ดของฝั่งข้ามผมนะหนึ่งใบแล้วก็ retire ผมนะแล้วก็ถ้าพลังของ rear guard นั้นรวมกันผมเป็นพลัง 20,000 หรือมากกว่าบวก1 critical เองผมนะ ครับผม Detection Tyrant Archraider เองผมนะ ก็ไม่โจมตี vanguard ผมนะก็ retire rear guard หนึ่งใบบวกพลัง 5,000จน turn แล้วก็ได้รับความสามารถผม เมื่อโจมตี hit vanguard ผมนะเลือก rear guard ของข้ามหนึ่งใบแล้วก็ retire มันเองผมนะ ซึ่งก็ถ้าเกิดการ์ดที่เรา retire เป็นค่า call ของความสามารถนี้ก็มี skill เมื่อถูก retire แล้วก็ call ช่องสนามเราก็สามารถเพิ่มรอบการโจมตีได้เองผมนะ ต่อไปก็ผมนะ Rikudo Stealth Dragon ก็ผมนะ Jorurirakan ก็ไม่โจมตีผมนะใส่ vanguard ก็สบัดหนึ่งคาร์บัสซองผมนะเลือกการของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบแล้วผมแล้วก็บายก็ผมนะ แล้วถ้าเกิดฝั่งข้ามมีมือ3ใบหรือ มากกว่านี้ผมนะก็เลือกการ์ดมือฝั่งข้ามหนึ่งใบแล้วแบบสุ่มแล้วก็บายการ์ดนั้นนะผมนะ ถ้าเกิด heart เราเป็น ชูน่าสเตลดากอนนะผมนะ ก็นำการ์ดที่ถูกบายผมนะลงโซนเองผมถ้าเกิดไม่ใช่ ก็นำการ์ดใน bind zone ของผมนะขึ้นมือของฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิม แต่ผมก็เป็น Cosmetic Snowfall ชิโรกิผมนะ ก็ มาลงกับผมนะก็ ได้การ์ดจากกองผมนะที่มีชื่อเหมือน heart ผมนะลงช่องในการเองผมนะถ้าเกิด heart เป็นชิโรกินะผมนะ สามารถ จนเธอผมนะทำนั้นขึ้นมือได้แล้วก็ ทิ้งมือหนึ่งใบเองผมนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ผมนะก็ทำการนั้นกับใต้กองการ์ด ก็อัมบัส เดมอนสเตลโลก็ผมนะคากามิจิชิเนี่ยผมนะ ก็เมื่อ rear guard ของคุณลงผมนะที่มีชื่อเหมือนกันผมนะอย่างนั้นบวก 2,000 แล้วก็ได้รับความสามารถของผมนะสามารถตีจากแถวหลังได้เองครับผม โทบอลเลอร์ผมนะบิ๊กแบงนัคเคิลเทอร์โบเองผม ก็หนึ่งครั้งเธอนะผมนะ ถ้าเกิด heart เป็นบิ๊กแบงครับผมนะนัคเคิล ก็คาราบัสโซบะผมนะ เลือก การ์ดดีจีโซผมนะไหนก็ได้ไงหน้า แล้วก็บวก 5,000 ตามจำนวนตัวเองที่หงายหน้าอยู่นะครับผม แล้วก็ได้รับความสามารถของผมนะ ก็ในการสู้ที่โจมตีผมนะ ก็โจมตี ด้วยการ์ดในแถวหน้าผมเนาะถ้าเกิด heart มีสมัยก็ตีแถวหลังได้เองครับผม ก็วอลเลตี้ชูล่าไคเซอร์ผมนะ ก็ถ้าเกิดถ้าเป็นชูล่าเข้าผมนะนำการ์ดเกรดสามจากโซนกลับเข้ากองผมนะแล้วก็ได้รับความสามารถผมนะ เมื่อได้เช็คเจอเกรดสามผมก็ stand เกรดการ์ดทั้งหมดเองครับผม ไฮเปอร์เมทัลบ็อกเฮฟวี่ดรักนี่ ก็ไม่ต้องตีครับผม ถ้า heart เป็นเมทัลบ็อก ก็ Counter Blast 2ครับผมนะได้รับความสามารถ เมื่อโจมตีจั่วการ์ดหนึ่งใบตามจำนวน heart แล้วก็ ถ้าฝั่งข้ามจะป้องกันผมจะต้องสุ่มการ์ดที่ซ้ำทิ้งเพื่อสามารถใช้งาน Sentinel ได้เองครับผม แล้วถ้าเกิด heart มี2ใบมากกว่าบวกในที่เข้านี่ครับผมก็เป็นอามอนทารอน มาโช เซียส ก็ ถ้าเกิดคุณมี heart เป็นอามอนครับผมนะก็ counter blast หนึ่งเลือกอามอนครับผมนะ ในการที่มีอามอนครับผมนะบวกพลัง3,000 ทุกๆการ์ด5ใบใน soul เนี่ยผมนะ ช่วงจบ turn ถ้าการ์ดใน soul มี5ใบผมนะ เลือก rear guard ของฝั่งข้ามหนึ่งใบแล้วก็ retire ผมนะสุ่มจากแถวหลังก่อน ถ้าเกิดมี10ใบมากกว่าบวก1 critical ครับผมนะถ้าเกิดมี15ใบหรือมากกว่าก็เลือก retire rear guard ฝั่งข้ามอีก1ใบผมครับผมก็เป็นเกตฟอริเออร์ผมนะดัตลี่เจเรดิโมผมนะ ก่อน heart เป็นดัตลี่ผมนะ counter blast หนึ่งจีเพอร์นาบาร์ผมนะได้รับความสามารถ เมื่อในการคงโจมตีผมก็บวก5,000จบ turn นะผมนะแล้วก็นำอีนั้นกลับใต้กดใต้กองการ์ดเองผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีการ์ดใน G zone นะผมนะหงายหน้า2ใบผมนะ rear guard ของคุณสามารถโจมตีจากแถวหลังได้เองผม เป็นซิฟทอร์นาคอนมาสเตอร์ผมนะมิสติกลูเคียนี่ผม ก็หนึ่งครั้ง turn นะผมนะ นำ heart เป็นลูเคียผมนะนำ rear guard สองใบเข้า soul ผมมา soul charge 2แล้วก็ขอการ์ดที่มีชื่อซิฟทอนจาก soul ลงช่อง rear guard ผมเป็น Miracle of Luna Square ผมนะกิฟฟอร์ด เมื่อโจมตีที่เป็นการผมนะขอการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul คุณช่อง rear guard ผมนะพลังบวก2,000จนจบ turn ผม ไอ้ Poison Hades Deity Cohesat Negative ถ้า heart เป็นโคทัสผมนะ ก็ counter blast หนึ่งแล้วก็สามารถจากกองการ์ดลง drop zone แล้วก็ได้การ์ดจาก drop zone คุณของช่อง rear guard ถ้าการ์ดที่ call นั้นเป็นโคทัสนะผมนะ ก็ retire rear guard ของฝั่งข้ามหนึ่งใบผมนะ แล้วก็สามารถ call การ์ดจาก drop zone ที่เป็นเกรดหนึ่งต่ำกว่าลงช่อง rear guard ได้และพลังบวก 4,000 จนจบ turn ไป Legendary Prism Duo Netalia นี่โจมตีครับผมนะ hit Vanguard ก็นำ rear guard ของคุณหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับผมนะ ถ้าเกิดการ์ดของคุณนั้นเป็นพิซึมนะครับผมนะ ก็พลัง ก็ call การ์ดจากมือคุณนะผมนะ ลงในแล้วพลังบวก5,000 แต่ถ้าเป็นดูโอผมนะ หาการ์ดที่ชื่อเหมือนการ์ดที่ถูกนำขึ้นมือนั้น จากของการ์ดผมนะ ขึ้นมือ ต่อไปคาร์เพสของผมนะไมทันเนตี้แมชชินิ่งเดสทรอยเออร์ดึงผม ก็ถ้าคาร์ดเป็นมิชชินิ่งของผมนะ ก็ counter blast 2พาไลท์ในการฝั่งข้าม1ใบครับผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี rear guard แมชชินิ่ง4ใบ แล้วก็ rear guard ฝั่งข้ามเลทั้งหมดของผมนะ ก็พาไลท์ vanguard ด้วยนี่ครับผม ผมก็สคูล Special Investigator Leopard Caesar ก็ไม่โจมตี ถ้าเป็น Leopard ผมนะ stride rear guard ของคุณ1ใบพลังบวก 4,000 และจนเธอได้รับความสามารถ เมื่อนั้นถูก retire สามารถ call กลับมาลงช่องว่างได้ ไปไวลี่มาร์เกเทียกัปตันเซซิเลีย ก็ถ้าเป็นซีเรียผมนะ ขอคาราบันหนึ่ง retire มาร์เกเทียของคุณ1ใบดูการ5ใบครับผมนะ แล้วก็ call การ์ดได้3ใบผมนะที่เป็นชื่อมาร์เกเทีย แล้วก็ถ้าเกิด retire มาเซซิเลียเป็นค่าคอร์สผมนะ ก็คิดเข้าบวกหนึ่งนี้ผมนะ ที่ก็ได้ถูก buff มาผมนะ ก็เป็นเลนเอลิเมนต์ครับผมนะมาเดียว ก็เมื่อลงครับผมนะ ถ้าฮาร์ดเป็น มีพลังพื้นฐานเป็น 10,000นะผมนะหรือต่ำกว่า ก็สามารถนำการ์ดเกรด3จากตัว soul ขึ้นมือได้ในผมนะ ก็สามารถเอามาใช้กับลีเจียนได้ในผมนะก็ลีเจียนก็ถือว่าจะมีฮาร์ดเป็น2ใบในผมนะ ก็ไม่จะเป็นฮาร์ด ส่วนก็จะเป็นพลัง 9,000 หรือต่ำกว่านี่ครับผม ก็สามารถเอามาใช้ได้กับลีเจียนนะผมนะ ต่อไปผมที่เหลือจะเป็น double rare ผมนะ ก็จะเป็นอินไตกับ PG ส่วนใหญ่ผมนะ แล้วก็จะมีพวกเกซี double rare บางใบผมนะ อย่างใบนี้ผมนะ เลนข้าว Calling Knight Headed Dragon King ก็จะการสู้ที่นี้โจมตีเป็นการผมนะ ก็คาราบันหนึ่ง นำการ์ดสามใบมือกลับเข้ากองของผมอะแล้วก็โจการ์ดตามการ์ดที่ถูกนำเข้ากองมาเอง ก็เป็นการเอามาเปลี่ยนมือนี้ผมนะ แล้วก็ดักไนท์ก็ผมนะเอฟมิเชนนะผมนะ ก็เมื่อลงผมนะ retire การคูณ1ใบแล้วพลังบวก 7,000 แล้วก็ได้รับความสามารถเมื่อตี hit ไปกาผมนะได้ทางบริการฝั่งตรงข้าม1ใบ แล้วก็โกลเด้นดราก้อนผมนะสเกิร์ตพอยต์ดราก้อน เมื่อ rear guard ของคุณลงสนามผมนะ ก็มีนี้แล้วก็การ์ดลงสนามนั้นก็บวกพลัง 5,000เองผมเป็นเวเลนเจลดูเบรดเองผมนะ ก็ skill ทั้ง turn นะผมนะ soul blast 3ผมนะเล่นการคูณ2ใบบวก 5,000 แล้วก็จน turn ผมนะถ้าการ์ดใน soul มี2ใบหรือต่ำกว่าผมนะ ก็ soul charge 3นี่ผม นะ เป็นดีไวดราก้อนไนซามนี่ผมนะ ก็เมื่อการของฝั่งข้ามถูก retire ผมนะ ก็สามารถ counter blast หนึ่งก็ retire การได้นี่ผมนะ ซึ่งเอามาเล่นกับเบสบัตเตอร์ได้โหดมากๆเลยผมนะ ก็เรียกว่า <laughs> แบตเตอร์สิตา skill ผมนะ retire ก็ไม่ก็ retire เรียกว่า โอ้โห retire 2ผม ก็คือถ้ามีเซฟ2ครั้งคือโดนตัด save หมดเลยนี่ผมว่าลิกุโดสเตลดากอนนี่ผมนะ เกตสึลากันนี่ ก็ไม่ยอมตีคิดไม่กลางผมนะ counter blast หนึ่งฝ่ายตรงข้ามเลือกที่การมือตัวเองมาเริ่ม turn เองครับผม ครับผมก็เป็น Avatar of Heroic Spirit วิษณุ ก็ไม่โจมตีเป็นการผมนะเลือก rear guard ของ ฝั่งตรงข้าม1ใบ ตามผมนะตาม rear guard เผ่า Noble ของเราผมนะแบบสุ่ม เองแล้วก็ retire ก็บายนั้นผมนะถ้าเกิดบาสมัยมากกว่าอยู่นี้คิดเข้าบนหนึ่งจน turn นี่ผมนะ ก็เรียกว่าก็เป็น เรียกว่าเหมือนสาย noble เองผม แต่ ไม่ติด hard noble ผมนะแล้วก็สามารถเราเล่นสนุกสนุกได้เองผมนะ ก็เป็นของเซอร์ของโนวาผมนะเป็นตัวเลือกสไตล์แรกนี่ผมนะก็มาเดโอไคเซอร์ไทบูท ก่อนหนึ่งครั้ง turn ผมนะก็ไม่การคูณ stand ขึ้นความสามารถนะผมนะ ก็คาราบัตหนึ่ง เลือกในการคุณหนึ่งใบบวก2,000นี่ผมนะ แล้วก็เปรียบเทียบพลังของ rear guard ตรงข้ามอีกหนึ่งใบผมนะแล้วก็ถ้าเกิด พลังต่ำกว่าก็ retire ไปหนึ่งผม ไปผมนะ Dark Super Human นะผมนะ Pretty Cat ก็ไม่จำตีผมนะถ้าเกิดพลังเป็น34,000หรือสูงกว่าผมนะก็คาราบัตหนึ่ง เลือก ยีของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบบวกลบพลัง5,000นะผมนะจนจบ turn แล้วก็ถ้าเกิด rear guard นั้นพลังมันสูงก็ retire ได้นี่ผมนะ ต่อไปผมก็เป็นเนบิล่าดากอนผมนะมัมซิลดากอนผมนะก็เป็นเรียกว่าของเสริมของลิเวอร์นี่ผมนะ ก็เมื่อนี้โจมตี vanguard ผมนะ ก็คาร์บัตหนึ่งในการแถวหน้าคุณบวกพลัง5,000ตามจำนวนการที่ล็อกอยู่นี้ผมนะ ซึ่งก็จะเป็นของฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งหลังก็ได้ผมนะบวกก็จะบวกพลังเหมือนกัน ผมของได้เรียกว่านี่ผมนะเกตเดมอนโซเลส เดมอกอก ก็ใน turn คุณผมนะถ้ามีการ์ดถูกนำเข้า soul ผมนะอยู่นี้ก็ได้รับความสามารถ อยู่ในแถวหน้าผมนะบวกพลัง1,000เองผมนะ ก็ถ้าเกิดมีการ์ดเข้าใน soul เรื่อยๆก็จะบวกพลัง1,000ไปเรื่อยเองครับผม ต่อไปผมเป็นของ Spy Butter ผมนะ Godly Speed Fat Boost ก็ไม่ได้จำตีฮิตเหมือนกันผมนะนำการ์ดโดนมือหนึ่งใบเข้า soul ของผมนะแล้วก็ ขอการ์ดจาก deck หนึ่งใบลงสนามได้เลยครับผมนะ ซึ่งก็ก็ถือว่าดีมากสำหรับ Spy Butter ผมนะเพราะมันสามารถ call ทับ rear guard ได้ผมนะไม่จำเป็นต้อง call ลงช่องว่างนี้ผม ต่อผมก็เป็น แรกของเกียร์นี่ผมนะ Interdimensional Beast พี่วอลเปกัสซัส ก็เมื่อลงผมถ้าฮาร์ดเป็นโคเจด้วยผมนะ ก็ Return ด้วยการ์ดผมนะของฝั่งตรงข้ามเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าผมนะ กลับเข้า deck แล้วก็เลือกการ์ด random ครับผมนะ จากการ์ดเกรดเดียวกันนะผมนะ ลงช่อง rear guard ผมนะตามการ์ดที่ถูกนำกลับเข้าไปนั่นเอง คือเป็นการเอามาเปลี่ยนสนามนี่ผมนะ ผมก็เป็น Pirate King of Abyss ครับผมนะบูฮาร์ด ก็ skill ทั้งคืนนะผมนะแต่ว่าหนึ่งขอการสมัยจาก drop zone ลงมาผมนะลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่เองผมนะซึ่งก็ไม่สามารถเข้าลงช่องว่างได้ผมนะก็ต้องขอทับ rear guard เองนะผมนะ ซึ่งก็เหมือนกันเอามาเปลี่ยนบอร์ดมากกว่าผมนะ ต่อมาผมนะก็ Legend of the God Shoot นะผมนะ Harmonis นั่นเองผม ก็ skill เมื่อลงครับผมนะตอนนี้การสมัยของคุณขึ้นมือเองผม แต่ผมก็เป็น Marine General of Heavily Street นี่ผมนะโซกาเทส ก็เมื่อโจมตีเป็น wave ที่3ของผมนะขอคาราบ้าน1บวก5,000จนจบการสู้เองผมนะ Deforestation Mortality Jockey Devil ผมนะ ก็เป็นของเมกาโคนี่นี่ผมนะ ซึ่งก็ไม่ตีฮิตเป็นการผมนะ เลือกเรียกการ์ดผมนะ ของฝั่งตรงข้ามในแถวหน้าและหลังครับผมนะก็พารายีนั้นเองผม สำหรับผมเป็นของเกเรนเจอร์เองครับผมนะ Omniscient Dragon Wisdom Teller Dragon มันนี้โจมตีผมนะ ใส่ vanguard แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบผมนะเลือกเรียกการหุ่นใบพลังบวก4,000จน turn นี่ครับผมก็เป็นของนิวไต้ครับผมนะ Sacred Tree Dragon Multivitamin Dragon ก็ เมื่อการลงหุ่นนะผมลงสนามผมนะ มี ยินทั้งหมดมีชื่อเหมือนกับยินนั้นผมบวกพลัง5,000นั่นเอง ต่อไปผมก็เป็นเกรดเอลิเมนต์ผมเกรดหนึ่งนั่นเองผมนะ Light Elemental Picker skill ท่อนาฬิกาผมนะจีเบกหนึ่ง ก็เมื่อการคุณถูกโจมตีผมนะแต่ถ้าเป็นพลังพื้นฐานเป็น10,000หรือ ต่ำกว่าผมนะก็บวกพลัง1,000ให้จน turn เองผม ก็ skill สองผมก็ยินไม่สามารถถูก retire ด้วยเอฟเฟกต์การ์ดเองผมนะ แล้วก็แขนนี้จะเป็นทุกแคนทุก nation เองครับผมนะ โอเคอันนี้ก็คือการรีวิวผมนะการ์ด ในชุดFighter Collection นั่นเองครับผมนะ ซึ่งก็เรียกว่าก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในนี้ผมนะ โอเคผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมนะ ก็สำหรับ การรีวิวชุดGC01 ในครั้งนี้ขอ จบลงเพียงนี้นะครับผมนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ